พากันออกจากป่าแล้วค่ะพี่น้อง ตัดขาเล่นอยู่แล้วค่ะ เบิ่งดอกเห็ดเฮา อันนี้เฮาได้ค่ะ ส่วนนี้ของพี่สาวค่ะพี่น้อง อยู่ในกระป๋องนี่เนาะ ก็ได้อยู่ ดอกนี้ใหญ่อยู่ตัวนี้ โอ้ย พ้อดอกนี้แบบนี้ไคแน่เนาะ งามอยู่นี่ เฮ้ย ดอกเห็ดว่าหั่นนึกว่าแต่ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย พ้ออยู่หม่องนี้ล่ะนี่ ดอกใหญ่แน่อยู่ เฮามาป่าสองค่ะตอนนี้ เห็นบ่ เห็นนำบ่ นี่ โอ้ย ดอกอย่างงามเลย อือหือ ดอกเห็ดเฮายัง ดอกเห็ดเฮา เหลืองอร่ามงามตาบ่บัดนี้ โอ้ย สะออนเห็ด มันได้คนกุ๊ก หัวตะพ้อดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย เก็บเอา พู้นน่ะ ดอกเห็ดจังงามเลย นี่หม่องนึง เอาหม่องนี้ก่อนค่ะ กองไว้ซะก่อน อือหือ พู้นน่ะ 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 พี่น้อง ตัดขาค่ะ แม่นเบิดแล้วค่ะพี่น้อง เหลืองอ้อยๆ อยู่ แต่ว่า โอ้ย เฮาก็จะถอนขึ้นมาทีละดอกค่ะ แล้วเฮาก็จะตัดขาทีเดียวนะ นี่ค่ะ แม่นบ่นี่ กองไว้หม่องนี้กัน ยุงก็หลาย ตอนนี้ก็ 6 โมงแลงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกใหญ่อยู่ นี่ค่ะ พี้ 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 พี่น้อง พี้หม่องนึง พี้ พี้หม่องนึง เฮ้ย พี้เด้ กองไว้ซะก่อน พี้ ดอกใหญ่ เห็ดกองขึ้น นี่ค่ะ เห็นแม่นเบิดแล้วค่ะพี่น้อง พุ้น เหลืองอ้อยๆ อยู่ อึ๊บ ขาใหญ่ ขาใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง อึ๊บ นี่นะ เฮาได้ค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็มีอยู่ เดี๋ยวเฮาหาเล็มเอาค่ะ เห็นปะ นี่ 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 ป่านี่มีเห็ด ป่านี่ดอกเห็ดใหญ่ ดอกความใหญ่ ดอกใหญ่ไหม อือฮึ นี่ค่ะพี่น้อง กำลังจะกลับบ้านค่ะ พากันออกจากป่าแล้วค่ะพี่น้อง พุ้นที่เฮากองไว้ค่ะ โอ้ย นี่ได้ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เห็นปะ นี่ ว้าย ไป บัดนี้พี่น้องกลับบ้าน พุ้นเฮากองไว้อยู่พุ้นค่ะ พุ้นกองไว้อยู่พุ้น พุ้นกะต่าเฮา กะต่าเฮาพี่น้อง สิกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง พากันออกจากป่าแล้วค่ะ เบิ่งดอกเห็ดเฮา อันนี้เฮาได้ค่ะ ส่วนนี้ของพี่สาวค่ะพี่น้อง อยู่ในกระป๋องนี่เนาะ ก็ได้อยู่ ถือว่าได้ค่ะ จะไปเฮ็ดซุปเนาะ เฮ็ดซุปกิน ไปปาดขาอยู่บ้านนำค่ะ ออกจากป่าแล้ว สำหรับคลิปนี้ Nookao กะบ๊ายบายค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชม Nookao เนาะ ซอยกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ตัดขาเล่นอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 1 ทุ่มแล้วค่ะพี่น้องเนาะ ไปกลับบ้านเนาะค่ะ